ย้ำนะคะ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ท่านได้เป็นเจ้าของรถ Mazda สอง หนึ่งจุดสาม SL รองท็อปคันนี้ไปได้เลย สวัสดีค่ะ พบกับ เอส ซี เตยอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเตยก็พามาอยู่กับ Mazda สอง หนึ่งจุดสาม SL สี่ ประตูนะคะ สีเทา Machine Grey คันนี้นะคะ อันดับแรกเลยที่มองเห็นนะคะ ก็จะเป็นเอกลักษณ์ของ Mazda นั่นก็คือกระจังหน้ายังคงเดิมไว้อยู่นะคะ อ่าถัดมานะคะก็จะเป็นในส่วนของไฟหน้านะคะที่เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ เห็นได้ตรงนี้ก็คือประโยชน์ของเขาก็คือจะให้แสงสว่างที่นุ่มนวลชัดเจนนะคะ ถัดมาก็จะเป็นในส่วนของล้อแม็กนะคะล้อแม็กที่เรามองเห็นอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นล้อแม็กสีดำนะคะ ให้ความสปอร์ตด้วยขอบ สิบห้า นิ้วนะคะคันนี้นะคะให้ไปเลยนะคะ ถัดมานะคะในส่วนของประตู อันดับแรกก่อนที่จะเปิดเข้าไปนะคะ เราก็จะมองเห็นนะคะในส่วนของ Smart Keyless นะคะ Smart Keyless ตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มนะคะช่วยให้เราเปิดปิดรถได้ง่ายขึ้นนะคะ จะมีระยะตรวจจับอยู่ที่ แปดสิบ เซนติเมตรนะคะ เปิดปิดได้จากปุ่มสีดำๆตรงนี้เลยนะคะอ่าเดี๋ยวจะพาเข้าไปดูในตัวรถกันเลยนะคะอ่าเปิดเข้ามาดูภายในนะคะ อันดับแรกก็จะสังเกตได้เลยนะคะ เป็นเบาะหนังนะคะ เบาะหนังตัวนี้ก็จะเป็นสีเทาผสมกับหนังกลับนะคะ ตัวนี้เวลาที่เรานั่งก็จะทำให้เรานั่งได้กระชับมากยิ่งขึ้นนะคะ ถัดมาสังเกตจากปุ่มนะคะ การใช้งานต่างๆ สังเกตได้ว่าจะอยู่รอบๆตัวเรานะคะ เพื่อให้ใช้งานได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะคะ ระบบแอร์เป็นแอร์ออโต้นะคะ หน้าจอนะคะ หน้าจอสัมผัสนะคะ ตัวนี้จะช่วยควบคุมระบบต่างๆ ภายในรถได้ด้วยนะคะ ประกอบกับเชื่อมต่อ Apple CarPlay Bluetooth นะคะ ถัดมาก็จะเป็นในส่วนของพวงมาลัยนะคะ ให้ความสวยงามเรียบหรูมากนะคะ ปุ่มที่เราเห็นตรงนี้นะคะ จะเป็นปุ่มควบคุมความเร็วคงที่ นั่นเรียกว่าปุ่ม Cruise Control นั่นเองนะคะ แล้วก็จะมีปุ่มที่ช่วยรับสายวางสายนะคะ ที่พวงมาลัยได้เลยทำให้เราใช้งานง่ายแล้วก็สะดวกมากยิ่งขึ้นนะคะ ถัดมาในส่วนของห้องผู้โดยสารตอนหลังนะคะ ก็ยังเป็นเบาะหนังนะคะ ให้ความเรียบหรูเป็นเบาะสีเทาเหมือนเดิมนะคะทำให้นั่งง่ายแล้วก็กว้างขวางสะดวกสบายนะคะ ในส่วนของห้องผู้โดยสารตอนหลังนั่นเองค่ะ ระบบความปลอดภัยในส่วนของด้านหลังนะคะ ถัดมาที่จะเพิ่มขึ้นนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของกล้องมองหลังนะคะ จะมีกล้องมองหลังมีเซ็นเซอร์ให้ทั้งหมด สี่ จุดนะคะ ไม่ว่าลูกค้าจะเข้าเกียร์ถอยนะคะ เราจะให้ทั้งสัญญาณเสียงและภาพกันเลยทีเดียว ในส่วนของกล้องนะคะ เวลาเราเข้าเกียร์ถอยก็จะไปโชว์ที่หน้าจอในในตัวรถนั่นเองนะคะ ถัดมาจะเป็น อ่ากระจกมองข้างนะคะ กระจกมองข้างตรงนี้เราก็จะปรับไฟฟ้านะคะ ปรับและพับเก็บด้วยระบบไฟฟ้านะคะ มันจะสะดวกมากเวลาที่เราจอดในที่แคบ เราจะปรับพับเก็บไฟฟ้าได้เลยอ่านะคะ เอาเป็นว่าใครนะคะที่กำลังมองหารถดีๆ สักคันนะคะที่ประหยัดสวยงามนะคะ มีขนาดกระทัดรัดนะคะ จอดง่ายแนะนำให้เข้ามาดูรถมาชมนะคะ มาทดลองขับที่โชว์รูมมาสด้าอุบลของเราได้นะคะ หรือติดต่อ เอส ซี เตยที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง เจ็ด หนึ่ง สาม เก้า สี่ ห้า สอง หรือ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า เก้า สี่ ห้า สี่ หนึ่ง หก สาม สอง นะคะ โปรโมชั่นนะคะ ขอย้ำโปรโมชั่นที่เตยจะมาบอกในวันนี้นะคะ Mazda สอง หนึ่งจุดสาม SL ของเราคันนี้นะคะ ลูกค้าใช้เงินออกรถ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ ย้ำนะคะ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ท่านได้เป็นเจ้าของรถ Mazda สอง หนึ่งจุดสาม SL รองท็อปคันนี้ไปได้เลยนะคะ ออกรถง่ายๆนะคะ ยังไงก็โทรมาทักมาสอบถามหรือเข้าไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ เข้าไปดูไปชมนะคะ คลิปต่างๆ ที่เราจะผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันลงไปเรื่อยๆ ในเพจ Mazda อุบลพิจิตรเพชร หรือช่อง YouTube ก็ Mazda อุบลพิจิตรเพชรมอเตอร์คาร์เหมือนกันนะคะ วันนี้ก็สถานการณ์โควิดนะคะ มารอบที่ สาม แล้วนะคะ ก็ เป็นห่วงเป็นใยนะคะ ทุกคนก็ล้างมือบ่อยๆนะคะ ล้างมือด้วยสบู่ด้วยเจลแอลกอฮอล์นะคะ ดูแลสุขภาพรักษาสุขภาพของตัวเองนะคะ สุดท้ายนี้เลือก Mazda เลือกพิจิตรเพชรค่ะ